ดีครับพี่แนะนําตัวหน่อยครับค่ะสวัสดีค่ะสุดาวันบุญประเสริฐนะคะเจ้าหน้าที่มวลชนสัมพันธ์ของโรงงานเจริญพกรพันธ์อาหารโรงงานอาหารสําเร็จรูปสัตว์น้ามหาชัยนะคะค่ะครับพี่ครับขอสโลแกนพี่ของพี่หน่อยครับค่ะสโลแกนทางด้าน CNR ของ CP นะคะคือทุกวันของ CP คือการทําดีทุกวันค่ะครับขอบคุณค่ะไขอกินด้วยครับโอคขอบคุณครับขอบคุณครับ ขอบคุณมากครับพี่ขอบคุณมากครับ